ค่ะพาไปดูบรรยากาศพิธีลุยไฟสะเดาะเคราะห์ล้างบาปและสิ่งอัปมงคลและตามความเชื่อศรัทธาในงานถือศีลกินผักโรงก๋งค่ะ หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า ของจังหวัดยะลาค่ะ วันที่ แปด ของเทศกาลกินเจที่โรงก๋ง หนึ่งศูนย์แปด ถึง หนึ่งศูนย์เก้า ยะลา อำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้มีการจัดงานถือศีลกินผักประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อที่จะอนุรักษ์สืบสานประเพณีในช่วงเทศกาลกินเจนี้ โดยค่ำคืนที่ผ่านมาก็ได้จัดพิธีลุยไฟ หนึ่งในพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ล้างบาปและสิ่งอัปมงคลตามความเชื่อและความศรัทธา ซึ่งปฏิบัติกันมาอย่างยาวนานค่ะ ในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจโดยพิธีก็เริ่มต้นนะคะ ด้วยการอัญเชิญองค์พระศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงก๋ง หนึ่งศูนย์แปด ถึง หนึ่งศูนย์เก้า ออกแห่เยี่ยมเยือนค่ะ ประชาชนพิธีไหว้ขอธรณี ลงหลักภูมิไฟและถ้วยไฟ พร้อมก่อกองไฟด้วยไม้จนมอดไหม้ เหลือเพียงค่ะถ่านสีแดงนะคะ เริ่มต้นพิธีด้วยการเชิดสิงโต สักการะองค์ศักดิ์สิทธิ์ ก่อนเริ่มลุยไฟเปิดทางค่ะ โดยการนำของเจ้าสารโรงก๋งและม้าทรง ซึ่งมีทั้งชายแล้วก็หญิงค่ะ จากนั้นม้าทรงต่างอุ้มองค์พระภายในศาลนะคะ ออกวิ่งและเดินลุยไฟจนครบทุกองค์ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมาและประชาชนที่มีจิตศรัทธาค่ะ ร่วมชมพิธีลุยไฟจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้ก็ยังจัดพิธีเวียนธูปให้ประชาชนได้เข้าร่วมอีกด้วย สำหรับคืนนี้นะคะ เวลาประมาณค่ะ สิบเก้านาฬิกาก็จะมีพิธีอัญเชิญองค์ศักดิ์สิทธิ์ประทับทรงประกอบพิธีเวียนเทียนลอยเคราะห์รับโชค พี่น้องผู้มีจิตศรัทธาก็สามารถไปร่วมพิธีได้ในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ